สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับช่องนอนนทรัคไทยแลนด์ครับผม ก็ คลิปที่แล้วใช่ไหมที่ผมบอกว่าจะพามาดู Volvo กับสแกนเนีย ตัวนี้จะเป็น Volvo 38นะครับ สแกนเนียก็38นะครับ สแกนเนียก็38นะครับผม คันนี้เขาไปแต่งหน้าหล่อกันมาเขาแต่งแข่งกันอยู่ครับผม นี่
ปีเดียวกันปี47
ปี47ใช่ไหมVolvo ปี47กับสแกนเนียปี47นะครับผม นี่ครับได้จอดแพ็คคู่ครับคันนี้อยู่ด้วยกันตลอด เดี๋ยวไปดูครับว่าโฉมหน้าจะหล่อแค่ไหนนะครับผมเมื่อวานเขาเพิ่งไปจัดกระบองเลดกันมานะ นี่ครับไป โอ้โหกระบองเลดเห็นไหมเขาไปจัดกันมาเพราะไม่ยอมน้อยหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปใส่แต่ลม แล้วก็ใส่มิชลินนะครับ ใส่มิชลินฝั่งซ้ายที่กำลังฮิตกันนะครับ <laughs> นู่นสแกนเนีย38รูปแต่ปากนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นสเกิร์ตสแกนเนียนี่สเกิร์ตตัวใหญ่สุดเลยใช่ไหมตัวนี้
ตัวนี้ตัดออก2 นิ้วครับ ถ้าตัวใหญ่สุดจะลงลึกกว่านี้อีก
อ๋อตัวนี้จะแบ่งออกไป2 นิ้ว
ครับผม
รวมๆแล้วกี่นิ้วเนี่ย
ก็ ไอ้ตัวนี้ตัดออก2 นิ้วเรามาเพิ่ม2 นิ้วก็พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะ โอ้ นี่นะครับสเกิร์ตสแกนเนียสเกิร์ตสแกนเนียตัวใหญ่
ตัวนี้เป็นสเกิร์ตตัวใหม่ครับแต่รถเรารุ่น้เก่า
โอ
ไปท่อไอเดียได้พวก
ได้ ไปทอดให้ที
รถคนแก่ครับรถคนแก่เขาแต่งตามคนแก่
นี่นะ รถคนแก่ นี่นะครับ ผมชอบสเกิร์ตอะสเกิร์ตมันรับหน้าเต็มดีเนาะ
ใช่ครับ
โหแบบ แล้วเขารัดด้วยกระบองเลดอะ สวยเลย อันนี้ก็จะมีสติกเกอร์พี่น้องแจ้งข่าวนะครับผมบ่อเต็นนครพนมนะครับ สายห้องเย็นนะครับ แล้วก็มีนี่เพิ่งไปทำขามานะครับ คันนู้นก็ทำมานะเห็นไหมเขาจะ
ทีมเดียวกัน
ไม่ยอมน้อยหน้ากันนะสองคันนี้ <laughs> แต่ง ด้วยกันตลอดนะครับ อันนี้ก็มีสติกเกอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น Volvo สเกิร์ตตัวใหญ่สุดเลยไหมตัวนี้
ตัวนี้11 นิ้ว
11 นิ้วนะ
ไอ้ตัวนี้มันต่ำมันปกติมัน13 นิ้ว
โอ้ปกติ13 นิ้ว
ใส่กระบองเลสมันก็เท่ากับ13แล้วเนี่ย
โอ้โหใช่ ต่ำมากเลยดูดิ ดูดิครับ มันต่ำแบบมันต่ำอะ ว่าคันนู้นต่ำนะคันนี้ต่ำกว่าอีกนะครับผม
เฮ้ย
โอ้โห
เวลาใส่หางมันสูงเรายกล้ออยู่
โอ้ถ้าใส่หางมันจะกดลงอีกเนาะมันหน้ามันก็จะแหงน
อันนี้ยกล้อหัวเปล่า
นี่ครับ
ไม่ได้ยกล้อเลยโอ้โห
คันนี้ดูครับจัดเต็มปลายท่อสวยมากเลย
ไม่ได้ล้างเลย
รถไม่ได้ล้าง ปลายท่อ นี่นะครับ แล้วนี่กำลังยกล้อครับผม นี่ Volvo ยกล้อได้นะครับสแกนเนียก็ยกได้นะครับตัวนี้จะเป็นแหนบหมดนะครับ
อยู่ในล้างเนี่ย
<laughs> อันนี้นี่เอามันออกตรงนี้มันจะดังกว่าเดิมไหมท่อ
ดังขึ้นเลย
ดังขึ้นนะโอ้โห
ความร้อนไม่ขึ้นเลย
ความร้อนก็ไม่ขึ้นด้วย
ใช้ได้เลยอ่ะก็ออกแบบให้
โอ้
ทางหลังสวนเนี่ย
ช่างหลังสวนนะครับเห็นไหมทำมาดีไม่ใช่ว่าหล่ออย่างเดียวมีประโยชน์ด้วยนะครับผมความร้อนก็ไม่ขึ้นนะ อันนี้ก็โอ้โหไป ได ไปแหลมเปียบ อันนี้เครื่องปั่นไฟก็จะใหญ่หน่อยนะครับ
ผมไปจัดรอก่อนเนาะ
นี่นะ
ใส่มิชลินมา
<laughs> อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมตาโยง
ใช่ใช่ไอชิปเนโต้
โอ้เดี๋ยวพาดูชมหน้าหน่อยๆ นี่นะครับ
ใบกระท่อม รกมากเลยที่นอน
รถชายโสด
รกมากเลยนี่เกียร์ชิป
นี่ครับ นี่นะเกียร์เขานะครับ ไปอันนี้ก็จะไปแต่จะไปใส่แต่ลมแล้ว โอ้โหโอ้มีควันออกด้วย โอ้ โคตรหล่อ เดี๋ยวจะไปใส่แต่ลมบนหมวกนะครับแล้วก็ใส่กระจังหน้า ทั้งหมด3ปากอ่ะใส่2ปากแล้วก็1ปากนะครับผม นี่แล้วก็ใส่มิชลินด้วยทั้ง2คันเลย นี่ครับไปแล้วนี่โอ้ แต่ดังนะครับผม นี่ครับ <laughs> โอ้ยนิดเดียวเองนะเมื่อกี้โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห เนี่ยเวลาเกียร์ออโต้ใช่ไหมมันรืดรืดรืดไปของมันเองนะครับขับอย่างเดียวนะสบาย คันนี้ก็จะเป็นสแกนเนีย380นะครับ ปี47เหมือนกันท่อใบนี้ก็เป็นท่อเลสเหมือนกัน นี่ครับ ไทเทกำลังมานะครับผม นี่ ถังน้ำมันน้อยๆอย่างเงี้ย200 ลิตรนะครับผมฝั่งนู้นก็200 ลิตรนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นยกล้อได้เหมือนกันนะ เก็บรายละเอียดคันนี้ นี่ครับถังน้ำมันก็ตรงนี้ครับ200 ลิตร ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแค่นี้แหละครับพามาชมดูเรื่อยๆนะครับผม แบตเตอรี่2ลูกเบลอเบล่าเลย นี่นะครับผม สแกนเนีย กับ Volvo นะครับผมก็ ดูหัว36นิดเดียวเองนะครับผม ก็ไปแล้วครับผม ก็พามาชมพอได้ชมกันนะครับผม นี่ครับไปกลับรถมาแล้ว โอ้ย บีบแต่หน่อยบีบแต่ <laughs> ไปแล้วครับไปแต่งหล่อเพิ่มนะครับผมก็ ไปมารับชมจนจบครับคลิปสั้นๆก็ถ่ายเล่นๆกันมั่งนะครับผมก็หลายคนก็บอกคลิปพี่ยาวบางคนก็บอกยาวดูเพลินบางคนก็บอกเอายาวๆเลยพี่ผมชอบเอา5 ชั่วโมงมั่งโห <laughs> ผมก็อยากจะทำคลิป สั้นๆมั่งนะบางทีตัดแล้วโหชั่วโมงกว่าใครจะมาดูวะผมนั่งตัด มันแบบพอตัดเสร็จโอ้โห เลยบางทีมานั่งดูชั่วโมงนะผม ก็คลิปไหนยาวผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ใครอยากคลิปสั้นผมก็จะทำคลิปสั้นเล่นออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็แค่นี้แหละเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวจะพักผ่อนแล้ว ก็ ไปแล้วผมสวัสดีครับผมมารับที่มารับชมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามผมหน่อยนะครับตอนนี้ก็ 32,000 แล้วจะ 33,000 แล้วนะครับผมก็ ขอให้มันขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมใครอยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะผมสามารถทำได้ อันไหนทำได้อันไหนทำไม่ได้ผมก็จะบอกนะครับผมเพราะว่าที่ผมทำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่อิสระ 100% นะครับ ก็มีอันไหนห้ามผมก็บอกนะว่าที่ผมทำไม่ได้นะแบบนี้ทำไม่ได้นะอย่างทุกคนที่ขอมาให้ผมรีวิวรถผมเต็มคันหน่อย ผมไม่สามารถรีวิวได้นะครับผม ก็มันจะเห็น หลายส่วนแต่ว่าเวลาผมถ่ายเดินทางเนี้ยจะเห็นอะไรแต่งเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยสามารถเห็นได้นะครับ แต่ว่าเห็นโลโก้ใหญ่ๆผมไม่สามารถถ่ายได้แล้วนะครับผมก็ คนที่ติดตามผมตั้งแต่ 20,000 ซับแรกเนี่ยเขาจะรู้นะครับว่าผมโดนอะไรมั่งนะผมก็ ขอขอบคุณครับที่อยู่ด้วยกันมานะผมขอขอบคุณจริงๆครับไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายหน่อย <laughs> ไปแล้วครับ
美しい眺めだった。
まだこの世界は僕を飼いならしてたいみたいな望み通りだろう。美しくもがくよ互いの砂時計眺めながらキスをしようよ。さよならから一番遠い場所で待ち合わせよう。